สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ
ประตูเพิ่น
ถึงแล้วนะคะ มุกดาหาร ถึง ตอนนี้ก็จะถึงที่ไหนนะ
ลานจอดรถ
ที่จอดรถ
ที่จอดรถนะคะ
ศาลากลาง
ศาลากลางถึงศาลากลาง
เมืองมุกดาหาร
ศาลากลางเมืองมุกดาหารนะคะ ที่จอดรถแล้วก็
อืม
เราก็เดิน
เดินลัด
เดินลัดข้ามถนนไป ที่โรงพยาบาล
ด้านหลังโรงพยาบาล
ไปที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวแวะซื้อแม่อยู่วัด
อ้าว
มีต้นไม้
ตอนเข้ามานะเขาพาเด็กเอ็นงานเผื่อนี่เขาลืมหมดแล้ว
เขาเรียก
มีหมอลำนะเมื่อคืน
นี่นะบอก
มีต้นไม้ปลูกเป
มีต้นไม้ปลูกเป
เปพักผ่อน
อันนี้คือศาลา
งานเยอะ
กลางมุกดาหาร หาที่จอดรถก่อน
นู่นคือที่จอดรถ
เราเห็น เมื่อนั้นเห็นผู้ใหญ่บ้าน นั่นเลยค่ะคุ้นๆคล้ายๆกับข้าว
<laughs>
อืม น้ำไกลเรือน แล้วก็มีละมาบอก
มันมืดก็ต้อง แม่เราอายุเท่าไหร่
ถึงแล้วนะคะ ที่จอดรถก็จะเดิน สองคนยังไม่มาเลย เดินไปรอ เพราะว่ามันกลายเวลามาแล้ว เวลานะหมอนัด8 โมงนะคะนี่ก็8 โมงกว่าแล้วเพราะว่าเรา เดินทางนะคะอ้อมจากสกลนคร แล้วก็ ไปนครพนม แล้วก็มามุกดาหารนะคะคือเราเดินทางอ้อมแล้วมันไกลมาก ไกลมากนะคะอ้อม3 จังหวัด แล้วก็ มาถึงก็8 โมงกว่า ต้องรีบ นี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น โรงพยาบาล อ้าวสองคนนั้นยังไม่มาอยู่ เดี๋ยวก็จะเดินทางข้ามถนน ไปที่โรงพยาบาล เข้ามาด้านหลัง โรงพยาบาลนะคะ ก็จะมี นะคะ ที่มาโรงพยาบาลเหมือนกัน เพื่อนๆที่มาโรงพยาบาลเหมือนกัน ก็ก่อนออกเดินทางนะคะย่าก็ กินข้าวต้มแล้วก็กินยาแล้วแหละ แต่มาดูกันว่าตลาดนะคะ ก็อยาก ถามหาปลาย่อนพี่น้อง ถ้าได้ปลาย่อนก็จะให้ลูกซื้อปลาย่อน นี่ไงเจอแล้วปลายอน
เดี๋ยวมีแมงดาธรรมดาค่ะ
ปลายอนได้ยังมีเอาบ่
60 ค่ะ อุ่นได้ค่ะ
บ่ ยังมีเอาบ่ปลายอนได้มายังเอา
บัดเจ้ามือแล้วยังซื้อ
บัดกลับแล้วยังซื้อ อ๋อดอกกระเจียว ตลาดจ้าก็อยากได้แต่ปลายอน <laughs> หอดแล้ว ถึงแล้วสามล้อเอ๋ย ไปทางนั้นบ่แอน
เบิ่งรถอยู่โรงพยาบาลยัง
แอนกับ พ่ออาชินะคะมา ห้ามไปได้ยี่บ่ ก็รถไปก่อน ไป เอามาเหรอ
ไปโรงพยาบาล
บ่ค่อยก็มาโรงพยาบาล
ไปเถอะ ไปเถอะ
มาโรงพยาบาลค่อยนี่แหละผ่าตัด
ถามมือ
หมอนัดผ่าเหิงแล้ว
บ่
เออ
เออแล้วใครแน่แล้วเนาะ
ไข้แน่แล้วแล้วหมอนัดมาเบิ่งแผล
เออ
สามร้อย
ซื้อแมสก่อนเด้อ
เออ แอนเข้าเซเว่น เราก็รอนะ ต้องไปซื้อแมส ก่อน ความดันปกติแล้ว ความดันปกติ แล้วก็น้ำหนักเลย ก็เลย
51
51 เอาแค่มันขึ้นมาโลนึงแล้ว เมื่อกี้มัน 50
น้ำหนักเชิง